เสาลองอย่างเดียว เดี๋ยวจะบังซีนให้เด้อ
ครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องครับผมมาอีกสักผลงานเพลงหนึ่งนะครับผมพี่น้องกับพี่เด่นครับผม
ดังมานี่ละค่อย
จดหมายถึงพ่อนะครับผมพี่น้องครับผมฝากไว้น้ำนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ cover เพลงของอีทฟุตบาทครับผมพี่น้องขอบคุณครับผม
อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน ลามะละกอที่พ่อนั้นหวานยังปลูกไม่นานลูกโตน่าดู
อ้าวจวดไปยาวไป
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยป่าคุมกระดังหาเลยสูงประตู
อ้าว
ทานตะวันชูคอชูช่อรออยู่จะเงือดูคอยพ่อกลับมา
พี่พิมพ์ขวดเดียวนะนี่ยังหาทิชชู่ไม่เจอ
ฝากไว้นั่นด้วยครับผมพี่น้องครับผู้ดีครับผมศิลปินหน้าไม้ครับพี่เด่นครับผม
แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานถึงที่บ้านก็เมื่อลูกยา จะมีบาโตไปรถโกสง่ามีมามีตาเหมือนดังใครใคร พอไปคราวนี้แม่จะยาวนานพวกเราทั้งบ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้แกล้งหลับไปสงสารแม่
สำหรับพี่น้องผู้ใดมักนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม
ส่วนน้องหญิงยิ่งยามเย็นยามอ่อนประจำเหตุผลไม่ฟัง
ติดต่องานแสดงได้ที่ 0917927689 นะครับผมพี่เด่นนะครับติดต่องานแสดงนะครับผม
ไม่เอามาโตไม่เอา จะเอาทีหลัง ของพ่อคนขึ้นเลยป่าคุมกระดังงาเลยซุ้มประตู
มีหางเครื่องด้วยบอก
สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ให้กำลังใจแล้วนะครับผมอย่าลืมมาลายน้ำใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
ตะวันชูคอชูช่อรออยู่ เงือดูคอยพ่อกลับมา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมพี่น้องครับผม
เลขบัญชีอะไรคะ
เลขบัญชียังที่บอกนะครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดมักนักร้องผู้นี้นะครับผมอย่าลืมมาลายน้ำใจให้ด้วยนะครับผมพี่เด่นครับผม
ไม่มีเลขบัญชี ส่งตัวเลขมาเลย
เอาไว้ตรงนั้นแหละนั่นแหละ
โอเคครับผม
พอแล้วพอแล้ว กินบ่ได้หรอกกินได้ซ้ำนี่แหละ
มีละจ้ะ
ผู้ใดมักช่องมิสเตอร์เต๋า channel อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดแชร์นะครับผมพี่น้องครับผม
เมื่อนี้ลองเพื่อชีวิตฟังเมื่อไหร่จะมาลองลูกทุ่งให้ฟัง
นี่ครับ <laughs> ศิลปินหน้าใหม่ครับผมพี่เด่นครับผมของเรานะครับผม อยากได้หวยได้เลขนะครับผมอาจารย์เพิ่นให้มาแล้ว2งวดนะครับผมพี่น้องครับอย่าลืมนะครับงวดที่3วันที่16นี่เจอกันนะครับ
งวดนี้ก็จะให้อยู่
ครับผม
เดี๋ยวจะให้อยู่จังหน่อยจบเพลงนี่
บอกไปหลังคลิปเนาะพี่เด่นนะโอเคครับผมหลังไม้นิดนึงครับผม
หลัง จบเพลงมา
งามมันเยอะเอา หาน้ำซุป
อย่าลืมนะครับผมถ้ามักศิลปินหน้าใหม่นะครับผม
ท้ายนี้ขออวยพรให้พออยู่แดนไกลมีใจเด็ดเดี่ยว ขอพระคุ้มครองยามใจห่อเหี่ยวขอป้องแลเลี้ยวร่ำรวยกลับมา
จดไปจดไป
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลย
ลัวสูงขึ้นเลยป่าปุ่มกระรังงาเลยสูงประตู
ดังงาเลยซุ้มประต
จานตะวันชูคอชูชอรออยู่อาจจะเงอดูรอยพ่อกลับมา
ตะวันชูคอโจโจรออยู่ คงจะ ดูคอยพ่อกลับ
อ่ะขอเสียงคนให้กำลังใจหน่อย
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยป่าบุกระดังงาเลยซุ้มประตู
หันนี้ใกล้ๆ กันแล้วไปทางอื่น
ตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา
เริ่มนอกแล้ว
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าบุกกระดังงาเลยซุ้มประตู ตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา
โอเคครับผมพี่น้องครับผมขอเสียงตบมือให้กับศิลปินหน้าใหม่นะครับผมพี่เด่นครับผมฝากไว้น้ำนะครับผม ครับ
คลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย